มันมันหลายคน
install เอ้ยเอ้ย accept อ่ะเอ้ยเอ้ยอ่ะอะไร
ไม่ใช่คือหมายถึงว่าเข้าเกมไอตอนโหลดอะโหลดได้แต่เข้าเกมได้ไหมอีกเรื่องนึง
ไม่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 
โหลดอะโหลดได้โอเค
เออโหลดอะโหลดได้
โหลดได้ทุกคนโหลดได้ทุกคน
หรือเปล่าไม่ได้ขิงได้แต่กูเข้าได้แค่นั้นเอง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเกิน
ทีนี้
โอเคพร้อมยังพี่ป๋าไปพี่ป๋า
ย้ายย้าย save มันไม่นานแต่ว่าแต่ว่า
เตรียมตัว
มันจะให้เราเล่นได้หรือเปล่าอีกเรื่อง
บนบนสุดนะสามสองหนึ่งไป
ยังไงอ่ะ
โหแล้วฝนตกด้วย
ไปครับฝนตกด้วย
สวยนะ
ยากเลย
เฮ้ยเหมือนรถพี่ป๋าแรงยังวะเฮ้ย
สวยว่ะ
แรงยังวะ
คันไหนแรง
โอ้โหเอ็นทีเอ็มทีโคตรแรงเลยโอ้โหโอ้โหเอ็มพีซี
พี่
ไอ้เหี้ย
พี่บูม
ฮะเอ็งเอ็งอยู่ตรงตรงไหนแล้วอ่ะ
เอ่อมันขึ้นโปรไฟล์มาให้บิวมีสองตัว
enter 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 enter
enter เลย
ผม enter ไปแล้วยังไม่ได้เลย
รอก่อนรอไปก่อนกูว่าบอกรอไปก่อน
โอ้ยเหี้ยภาพอย่างสวยอ่ะ
แรง
นึกเฮ้ยภาพอย่างสวยภาพอย่างสวยอ่ะเอ็ดแน่
มันขึ้นว่าผมได้ปืนอะไรวะรถเครื่องบินเป็นไอ้เนี่ย achievement
โดนแดกครับโดนแดกโดนแดกโดนแดก
รอรอรอ
และ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
character หนึ่งกับสองอันนี้คืออะไร
ดูจะเลือกเล่นตัวไหนก่อน
อ๋อ
มันมี
เฮ้ยโกงโกงโกงเฮ้ยกูเห็นคนโกงเมื่อกี้
achievement นี่คืออันนี้คือ achievement เก่าเราหรือว่าไง
achievement เก่ามันมันได้คลิปมา
ในตัวเวอร์ชันใหม่
เฮ้ยเอาผ่านยังกำเลย
เอาได้แล้วเหรอ
ไปก่อนนะครับ
แมวตัดหน้า
ได้แล้ว
เอาผ่านไปยังกำเลย
แต่ไม่รู้เข้าได้ไหม
โอ้โหโอ้โหแบ็คชี
โอ้ยฟ้าผ่า
เข้ากี่รอบ
เออยังไงพี่ป๋า
โอ้โหความเร็วแม่งร้อยหกสิบเลยเหี้ย
โอ้
ทำไงอ่ะ
นี่ขนาดแรงเกินที่ผ่านแล้วเนี่ย
กดไปเรื่อยๆปะ
โอ้
ถามถามใครเนี่ยเอาผมเหรอ
มาแล้วว่ะ
ความเร็วความเร็วแต่ละคันขึ้นขึ้นไปเท่าไหร่วะนะ
ของผมแม่งจมไม้อ่ะของผมแม่งวิ่งจมไม้อ่ะ
ตามบอก
อ๋อไปเรื่อยๆวะ
เอาผ่าน
พี่ป๋าว่าไงอ่ะพี่ป๋าว่าไงอ่ะ
แบบมันไปให้เลือกตัวละครแล้วก็
โอ้โหเอ็ม
เลือกเลย
เอ็มไม่ใช่เอ็มทีแบงชีโอ้โห
ต่อให้อ่ะแปดหกไม่ต้องอัพอะไร
ตายมาตายมา
แต่แม่งแรงที่หาย
แบงชีไม่กระดิกเลยมันมันมันอยู่ที่ร้อยสี่สิบอะร้อยสี่สิบมาร้อยสี่สิบมา
โอ้เอ้ยเอาผ่านกรรมช่วยหนูด้วย
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงยางแตกป่าวะ
ใครไม่อัพเยอะ
อุ้ยแล้วมันเป็นสีอะไรนะอันนั้นคือสีอะไรอะพี่
เฮ้ยกูโดนเกียน
มันเป็นสีแบบสีสีแมงทับอะบิวรู้นึกภาพออกไหมสีแมงทับอะเออนั่นแหละมีมาใหม่เว้ย
แม่งอันนี้คือจะไปแสดงลิเกกันปะเนี่ย
เฮ้ยตีตื้น
เสร็จแล้วใช่ไหมเซนโซ
และนี่ลองลองลองอะไรกัน
ลองรถลองรถ
แพี่จ๋าผมเสียหลักผมเสียหลัก
รงขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรแรงโคตรแรงเลยอ่ะเซนโซ
เฮ้ยเอารถบัสมาก็ใช่ว่าจะชนะนะเว้ย
เฮ้ยเอาดีๆเนี่ยนะ
มันอยู่ที่ใครหลังพวงมาลัยหรือเปล่า
ต้องมีเดิมพันแล้วอ่ะอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยใครใครที่หลังต้องซื้อรถแล้วอ่ะคุณดูทรงแล้ว
อยากซื้อรถ
เผาด้วยป่ะเผา
อ๋อบนกูบนเลยนะถึงก่อนรู้เรื่องเลยใครหลังซื้อแน่นอนจำไว้
พี่สาพี่สานับเลย
พี่สาแต่เพื่อนผมมันไม่มีตังค์อ่ะ
เอาไม่มีตังค์เอาโดนเลยเดี๋ยวขายรถไปซื้อมา สามสอง
ดีกว่าอย่าง
หนึ่งไป
เป็นเพื่อนกันก็รับดีกว่า
ได้เสียเงินแน่วันนี้
ระเบิดรถทิ้งเลยดีกว่า
เหมือนจะเป็นพี่บูมปะเนี่ย
เฮ้ยรถบักวะน่ะ
เฮ้ยพาอะไรบักจริงไหมครับเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะตรงนี้ไม่ค่อยเห็นใครตามตูดติดตูดเลย
เฮ้ย
ไม่ผมทำเอ็กโอไม่กันหรอ
รถพี่ดับ
ทันทันทัน
รถพี่ดับไปแล้ว
อ่าเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
ไม่น่าเลยตีเต็มรถเลยตันตั้งเลย
รถอ่าซื้อรถ
แม่งเอ้ยขับขับคนเดียวแม่งเหงาไว้เฮ้ย
มุดมุด
เหมือนกูจะต้องซื้อว่ะ
เอาเลยพี่เอาเลย
ไม่ไม่มันมีคนข้างหลังอยู่
ไม่เข็มไม่ตันอ่ะเป็นไรอ่ะ
รถพี่จะพังแล้วพี่ต้องไปซ่อมแล้ว
เลยอย่างกับบักอ่ะตอนนี้จมไม้แล้ว มาแล้ว
จมไม้มา
เฮ้ยพี่สายที่หนึ่งเหรอ
เอออ้าวอ้าวพาอะไรขับไหวไหมครับเนี่ย
ขนาดน่าจะบักนะไอ้คันของพี่สาคือรถคันไหนนะ
ไม่ไม่คันนี้คันนี้แรงที่สุดของ How to Work แล้ว
หมดแม่งหัว
คันนั้นคือคันที่แรงที่สุดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ก็คันนี้ถ้าถ้าเอาตามกราฟก็แรงเท่าพาอะไรบักอะ
ไม่หรอ
เออยังไง
พาอะไรบักพี่สอนไปแล้วน่ะ
สอนผม
เฮ้ยเอากูชนไอ้เหี้ยกูชนกูชนไอ้สัส
ร้อย
มาจากไหนกันวะเนาะ อะไรฮูเลยอันนี้ฮูมาละ
ขออนุญาตแดกนะครับ
เฮ้ย
ขออนุญาตแดกพาอะไรนะครับ
พยายามสอน
โอ้โหบอดไม่ทันล่า
ไม่จะถึงแซงมันก็ตามทันปะมันไอ้นี่ตัว
เฮ้ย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 
อ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยยังไงอ้าวขออนุญาตแซงนะครับ
ร้อยร้อยโดนโดน
ไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วพาราโชคดีนะครับ โอ้โห easy เลย easy เลยอย่างนี้พาราพลาดโชว์ไปแล้วหนึ่งที
ต่อไปกลับฝั่งนู้นมันอ่ะ
อ่ะนึกว่าไอ้นี่แรงสุดนะไอ้อะไรนะไอ้ อะไรวะ Banshee อ่ะ
เป็นไหน Banshee จี ที เอส เนี่ยผมเล่นเหรอ
คาเมโลไอ้คาเมโลนี่ไม่ธรรมดาละไม่ไม่ใช่ปกติละคาเมโลเนี่ย
เย้สาม สองหนึ่งไป
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอ้ยเยอะ
โอ้โห
กูไม่ได้เลยเอ้ยกูท้ายสุดเลย
อ่า
เฮ้ยพี่ปาแรงกว่าผมป่ะตานี้เจ๋งอะ
เจ๋งเลย
เฮ้ย
ใครอ่ะพี่บูมเหรอ
ใช่ไม่ใช่
เรียบร้อยกูดิบจี
ไม่เนี่ย อะไรกาแฟอ่ะ ไม่พีเอ็ม
โอ้ผมชนออปติมัสออปติมัส
อะไรต้องเบาเยอะเหรอต้องเบาเยอะเหรอ ไว้ก่อนนะ แล้วเลือกแล้วเลือกเส้นนี้ก็โดนสิครับ
เอาไว้อยู่ เอาเลย
เฮ้ยโค้งมาต่อให้ก่อน
ไม่รู้ไม่รู้โดนยังไม่ติดไม่โดนโดนโดน
เฮ้ยทำไมเขาสาวไฟแลบใต้ท้องรถวะเฮ้ยแปลกๆนะคันนี้
วิวเป็นเกย์เหรอวิว
โอ้โหเห็นตูดนี่ชอบนะ
เฮ้ย
ขออนุญาตแดกนะครับ
ตูดพี่ท็อปเนี่ยเฮ้ยใครมาเนี่ยพีเอ็ม
เกี่ยวบอลดี
เหี้ย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
โอ้โหจมไปเฮ้ยว่าแล้วทำไมแรงจัง
เฮ้ยข้างหน้าใครอ่ะ
ไหมเลย
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้วิวอยากเล่นอะไรเหรอวิว
เฮ้ยหลบไม่พ้นอีก
เอ้ย
เข้าแล้ว
พี่สอนทำไปแล้ว
แต่รอดไปเนี่ย
เกมนี้ไม่รอด
โอ้รถกูซ่าแรงว่าเลี่ยมเป็นแน่เลยชนไป
เรียบร้อยเรียบร้อยนะอันนี้พลาดเองนะครับอะไรเออเดี๋ยวแซงนะครับ
รีคันนี้ใช้ได้ตลอด
เอาแล้ว
เหมือนรถทางอ่ะเหมือนเครื่องมันวูบๆอ่ะ
อย่างนั้นชัดเจน
ออกไปทำอะไรเครื่องมาพี่ทำไมเครื่อง
เราเราไปซ้ำเยอะหรือเปล่าเราไปซ้ำเยอะเอ้าอุ้ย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 พลาดพลาด
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเซ็นชนพร้อมเซนโซเลย
เฮ้ยแปดหกแดดพาไล
ไม่ใช่อะไรต้องเบาเยอะโค้งไม่เยอะ
เอาเอาเราเสียบไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ้าว
หายตัวแล้ว
อุ้ย
หลายตัว
อุ้ยรถไฟปิวไปแล้วจ้าแต่ว่าครับ
โอ้จะหักขวากันไม่ได้ด้วยอะเดี๋ยวหาว่าชนเขาอีก
พี่ท็อป
ไม่
ขออนุญาตแซงไอ้เหี้ยแตกไม่ได้เว้ยเนี่ย
แต่ไม่ได้
ละไอ้เหี้ยต้องเรียกใครจูมาแม่งเลย
ไรจูไรจู
ทำไมนี่มันเลี้ยวหักหลบเงี้ยวอะเลี้ยวงี้วะ
เฮ้ยป้าผมว่าไปเอาไปเอาที่มันแรงกว่านี้กว่ามั้ง
โอ้เมื่อกี้แรงแล้วถ้าสามไม่ชนเมื่อกี้นะ
เออผมไม่ได้เชิญด้วยเออพลาดเอง
พี่ออกไปไหนกันแล้วน่ะ
เรียบร้อยเฮ้ย
เอาเดี๋ยวพี่ตกละไปเลยวิว
เฮ้ย
เมื่อกี้วิ่งแม่งจมไม้อะที่ทำ
ดันตูดดีดันตูดอ่ะ
ไอ้เขาวิ่งไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
สะพาน
สะพานอะ
แต่เดี๋ยวนะพาพาอะไรไม่ได้แต่งอย่างนั้นสุดใช่ไหม
ไม่ได้
ขอตั้งนิดตั้งหน่อย
เอาทรงพี่โดนเซนโซแน่เลยว่ะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูขึ้นสะพานมาทำไมเนี่ย
ไปแล้วดี
ลงได้
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ยขับอีกเลนเลยกู
บ๊ายบาย
พี่หลาปาเจโร่ไม่เอาอะไรเลยพี่
เฮ้ยขับไหวเปล่า
ไหวไป
บาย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 
ดีต้องผมไม่ดับนี่
เอาเรื่องอยู่
เฮ้ยพี่สาวพาไปเล่นจ็อบแล้ว
เดี๋ยวจะบอกนะเองไอ้นี่เปล่าเองโดนทีมงานแล้วดิ
อะไรอ่ะ
ทีมงาน How to อ่ะ
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
อ๋อต้องปิดเลยจับมา
โอ้โหไอ้บอด
มาดิจับมาได้หมดอะ
สงสัย ผมใส่ผมเลือกไอ้น้ำมันเครื่องผิดไปเลือกน้ำมัน
ผมไม่มีรถมีแค่ขาดซุปเปอร์วะติ
มีคนเอาคุณรู้มา
ไอ้คุณมาเย้
จะรั่วเลยคุณรู้
ไอ้ดูจะส่งครับน่าจะรู้ละใครจะต้องซื้อ
มันแน่นอน
เดียวนะ
มันมี
ด่านในวันน่ะ
โอ้แล้วออกท้ายสุดอ่ะ เอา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 
โอ้โหสามรอบเลยอ่ะ
โอ้โหทรมานไม่พอ
บิวเองต้องเหลี่ยมแล้วบิว
เอาโอ้ย
เอาไอ้คนเดิน
ไอ้แค่เอาไปลองมันอะ
เดี๋ยวไม่เข้าเหินเลยโอ้เรียบร้อยแล้วผมต้องซื้อแล้วมั้งเนี่ย
เสียงนึกว่าแมงวีสองคันหน้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีสามรอบให้แก้ตัว
แล้วแก้ตัวไงเนี่ยคุณมา
รถเรารถเราแม่งปล่อยคันเร่ง
เฮ้ยมันอยู่ที่คนขับไม่ใช่หรอเมื่อกี้เองก็เพิ่งเปิดอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโทษ
รถเราแม่งปล่อยคันเร่งเลี้ยวได้เลยนี่หว่าอ่ะโคตรดีเลย
แล้วคุณมา
คุณมาปล่อยใจแล้วล่ะปล่อยทุกอย่างอะ
ปล่อยมือรอซื้อเลย
เอาเอาพี่ท็อปใจเย็น
โอ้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 
บิวไม่ต้องเศร้าเองยังไม่หนักตอนเท่าที่พี่ขับไอ้นี่ซีวิก
โอ้ย
โอ้ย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 
จะตัดเข้าในก็ไม่ได้แม่งสไลด์
เฮ้ยเดี๋ยวเกะ
โอ้โหมีแต่คนใจร้าย
แค่จุ๊บแค่เดียวแค่จุ๊บแค่จุ๊บจ้าใครยุดล่างกูกัน
บิวเองต้องบังลายให้ได้เว้ยมีคันอยู่ข้างหลัง
เออ
ไป
เลี้ยวยากว่ะเลี้ยวยากเลยแรงเดียว
ดีมากโอ้โหด่านนี้วันมาเล่นด่านนี้โอ้โห
ไอ้เอ้ยออกเกมทันปะเนี่ย
ถ้าใครรู้ว่าเป็นคนสุดท้ายนะแบบเอาออกเกมเลยแล้วก็เงียบ
ไอ้บิว
เมม
ไอ้บิวไอ้บิวเมมไอ้บิวเมมไอ้บิวเมม
เมมจริงอันนี้เมมจริง
มันเมมมันเมม
แบบถ้าไม่อยากซื้อรถนะแกล้งว่าเน็ตหลุดอะอะไรเงี้ย
แบบเน็ตไปเลย
ใครว่าเน็ตคอมบิวชักปักคอม
ใครชวนบอกว่าเฮ้ย
แป๊บนึงสวิตช์หาสวิตช์ก่อนสวิตช์หน่อยเหรอจะละรอก่อนใกล้ถึงเส้นชัยอะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
อะไรอะไรเอ็มไม่ได้
เฮ้ยลูกโทรมาพอดีไปก่อนได้ไหม
เฮ้ย
โอ้สู้ไม่ได้เลยเนี่ย
บิวไปบิวไป
ขอแซงสักคันนะ
ตามไม่ทันเลย
เกาะถนนเลยอ่ะ
พี่สอนมา
โอนี่ตกกระป๋องมาเลยเจอ
รถผมเหมือนรถผมเหมือนเจ็บไปเนี่ยน้ำมันอะน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
อด
ฟังจากน้ำเสียงแล้วที่หนึ่งแน่นอนเลยโอ้ยเนี่ย
บุก
หนึ่ง
ด้วย
หนึ่งจริง
หนึ่งใน
หนึ่งในโล
ในท้ายสุดอะ
เนี่ยเดี๋ยวแซงพี่บูมก็ได้ไม่ยากหรอก
ไอ้บูมบอกกูไอ้บูมบอกกูก็ไม่หมูเหมือนกันนะครับไอ้บูม
โอ้ย จะเข้าไหนต้นทีพี่บู
แต่บูมบอกชนพี่พี่ไม่พาหาตังค์นะ
เหลี่ยมอ่ะ
เบรกเลย
เบรกเลยต้องเบรก
เดี๋ยวต้องเบรก
เนี่ย มีการตัดตัดอย่างนี้เลย โอ้ย อย่าไปคงอย่าไปเครียด
ตอนนี้เครียดแล้วถ้าต้องซื้อรถนะ
ไอ้คนตังเยอะไม่ค่อยเครียดหรอก
อุ้ยสไลด์ว่ะ
คนตังน้อยเนี่ย
หายละ
ผมมาชิวๆเลยคันไหนก็ได้ขอแค่บอกอ่ะ
เฮ้ยเอาลืมดูถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ถ้าเป็นที่อยู่คนสุดท้ายนะพี่จะซื้อรถสิบคันโชว์เลยอะไรเงี้ย
นี่
ไอ้เปล่าโอ้โหเต็มจนอัดอัดไม่ได้แล้วเนี่ย
เออต้องวางทับแล้วอะ
สุดแล้วนะไอ้สุดละ สุดลงเลี้ยวละ สุดละสุดละ
ด่าน
สู้ไม่ได้แน่
ด่านแม่งต้องเอียงตัวตามอะลำบากชิบหายเลย
เราไม่เล่นเกมขับรถเยอะ
แบบต้องเอียงตัวตามตลอดเลยเวลาโค้งโค้งแม่งโค้งหักศอกจัด
มันขี้เกียจทำด่านหรือยังไงโค้งหักขนาดนี้
ได้
ไม่เห็นคนข้างหลังเลยเว้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
คนอยู่ที่สามยังไม่พูดเลย
เอ้ยที่ห้าก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อไง
อ๋อ
ที่เท่าไหร่ก็ได้ที่ไม่ที่โหล
นานยังวะ
กระดานนี้วันนะด่านเนี้ย
อยากเข้าที่โหลจังเว้ย
เรามาขับคุรุมาสิ
ไม่ขับคุรุมะมันยังไม่ทรมานเท่าขับซีวิก
เอ้ยนั่นมาขับสี่อยู่เออ ซีวิกนี่ขับห้า
มันยังซีวิกมันยัง
เออซีวิกไม่ขับสองนี่เราหล่อหน้าด้วย
ซีวิกถ้าคนไม่รู้วิธีขับรถขับหน้ามันก็ไปเหมือนกัน
ขับยากมากอ่ะ ไอ้คุรุมะมันยังขับสี่ไง
ขนาดคน รู้วิธีควบคุมรถขับได้ยังขับยากเลย
พี่ป่าลองถอดไอ้ลองลองผ่อนคันเร่งดูก็ได้นะไม่ต้องเหยียบจุดก็ได้พี่
ทำไม
เดี๋ยวมันจะชนผมน้องเป็นห่วง
ไม่อย่างลื่นเลยแรงเดียวลื่น
ลื่น ลื่น
มีการเป็นห่วงด้วย
ไอ้สามมันขับนำหน้าแล้วมันทิ้งน้ำมันไว้ไงพี่ เมื่อกี้มันก็ทำใส่เราไว้พี่ตอนที่ตอนที่พี่ไม่อยู่อ่ะมันมันเอาระเบิดโยนไว้ข้างทาง
เอ้ยชนเฉย
เสียดายเกมโหลดไม่เสร็จถ้าโหลดเสร็จรับแทนบิวได้
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ชนกันเฉย
ช้าเองนะนี่เกี่ยวนะ
คือนักยิงล้อเลยนั่นแหละ
เฮ้ย เพื่อนรักหักเหลี่ยม
จังหวะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นผ่อนคันเร่งมากเกินไงผมผมกดคันเร่งมาแล้ว
หักเหลี่ยม หักเหลี่ยมจะเอาปืน
เป็นไงแล้วอะไรอะไรสายสายแสงอะไร
อย่างน้อยต้องไม่ ดี เอ็ม เอฟ เว้ย
เฮ้ยคุณมาเอาเมอร์แม่งที่หนึ่งเลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสีย
หนึ่งไงเรา
หนึ่งจากข้างล่าง
ซื้อเลย
อยาก
เสียเสียทำอะไรเสีย
อ๋อแบบอยากเสียสละซื้อรถซะดิผมก็รู้อยู่แกล้งเอาแกล้งก่อนนะให้ให้พี่ๆเขาเนาะให้พี่ๆเขาดีใจอะไรเงี้ยให้พี่ๆเขาดีใจเลย
เมื่อกี้เลื่อน
ที่ออฟทำอะไรออฟพี่สายแสง
พี่บุ๊
โอ้
แกล้งอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาดีใจใช่ปะล่ะ
จ่าฝูงแดนใต้ยังไง
ไอ้สา
ฮะ
พี่เมื่อกี้พี่จะให้ออฟมันแซงไปใช่ไหมแล้วมันก็เสือกไปขับติดไอ้เนี้ย ทาง ทางตรงอ่ะไอ้ทางตรงกับครับเส้นชัยอ่ะมันจะมีไอ้ป้ายนี่ใช่ไหมตรง เสาอ่ะเออมันขับชนเสา สายแซง